ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Happy New Year! ต้องบอกทุกท่านนะครับ สำหรับการจุดในวันนี้มีทั้งหมด 2,099 นัดนะครับ และทุกนัดนั้นเป็นพลุไร้สิ่งแวดล้อมซึ่งทำจากข้าวเหนียวด้วย เริ่มช่วงแรกแล้วนะครับดอกอรุณจุดประกายแสงแห่งหวังครับ แสงแห่งความหวัง แสงเรื่องราวเก่าสู่แสงแรกแห่งการเริ่มต้นใหม่ จุดประกายความหวังของทุกคนให้ก้าวเดินไปพบกับ
Welcome the new dawn, which will brighten your hope to move on to the new experiences with strong willpower.
และนี่แหละครับแสงสว่างนะครับ เริ่มต้นปี ด้วยความสุขความชื่นมื่น พลังนี้ถูกถ่ายทอดให้กับทุกท่านแล้ว และตอนนี้เราก็เห็น ไอเย็นจากทุกท่านนะครับ เป็นประกายมาถึงชุดที่สองครับ พร่างพราวจากนภาหลอมพลังรวมสู่นทีครับ แสดงถึงความเข้มแข็งความร่วมมือร่วมใจของคนไทยที่จับมือกันก้าวผ่านอุปสรรคและวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น เพื่ออนาคตที่ดียิ่งกว่าเปรียบดังหยดน้ำฝนยามเช้าตกลงสู่พื้นดินรวมตัวเป็นสายน้ำที่ยิ่งใหญ่พร้อมพลังขับเคลื่อนในทิศทางแห่งความหวัง
The second set, the shimmering from the sky to the water, the strength and collaboration of the Thai people can help us go through hard times and overcome any crisis for our better future. This can be compared to the morning raindrop falling from the sky and becoming a powerful river, leading us to hope.
ไปชุดที่ 3 กันเลยนะครับ ชุดที่ 3 คือสุขสมบูรณ์พูนผลผ่านพ้นภัยครับ ชุดนี้ให้ทรัพยากรในประเทศมีความอุดมสมบูรณ์ดังกับสายน้ำที่มาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์บนพื้นแผ่นดินไทย ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวให้ทุกคนอยู่ดีกินดีไม่ทุกข์ยากผลหมากรากไม้ดอกไม้เบ่งบานหลากหลายสีสันอย่างงดงาม
The third set, prosperity and overcoming hardship. It is a blessing for the natural resources and fertility in our farming country, as can be seen in the metaphor of the water that brings abundance to the land. As we often heard, there are abundant fish in the water and rice in the paddy field. As plant grows, there must be Colorful flowers and trees become fruitful.
ด้านหลังเป็นฉากสายน้ำด้วยนะครับพลุเป็นประกายเลยทีเดียว วันนี้เป็นวันรื่นเริงวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยังมีความสุขไปสู่ชุดที่4เลยนะครับ สุภาพใจนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่5ครับมั่งมีเงินทองสมสุขศรีครับ เดี๋ยวจะเห็นบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยสีทองนะครับเป็นปีที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งความมั่นคง เราจะแล้วรุ่งเรืองนะครับเสน่ห์แรงฤทธิ์คล่องตัว ต่างๆตามสายน้ำอย่างไม่ขาดสาย
The fifth set is joy, peace, and happiness. May your career is filled with wealth and security, be successful in your jobs and businesses prosper. With the magic three colors and go as you can see in the golden fireworks, representing cash flow along the rivers.
โอ้โห ทองอร่ามจริงๆนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
อย่าง
อร่ามอยู่บนท้องฟ้า
สวยงามมาก
นี่แหละ สุขีจริงๆมีพลังให้กับทุกคนนะครับเพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนอ้าวองค์ต่อไปครับองค์ที่6ราบรื่นสุขจิตชีวีดีครับ องค์นี้เนี่ยให้ทุกคนมีความคิดริเริ่มสิ่งใดก็ราบรื่นไม่ติดขัดนะครับหากเจออุปสรรคก็สามารถหลบหลีกปรับตัวได้เปรียบเสมือนสายน้ำที่ลื่นไหลและปรับเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมนั่นเอง
Now comes to the sixth set, smooth and wonderful life. May your life is smooth, no obstacle can hinder your success, or you are able to handle it well. It is how you adapt yourself like the water that flows through the river course and adapts to its environment.
ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับมาถึงองค์ที่7แล้วนะครับองค์นี้หมายถึงพรั่งพร้อมบริวารชำนาญไกลครับให้เราเจอแต่ผู้คนที่รายล้อมเราที่คิดดีทำดีไม่มุ่งร้ายไม่หวังทุจริตเนี่ยนะครับไปในทางที่ดีเจอแต่สิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมดังดาวบริวารที่สุขสว่างที่ห้อมล้อมและก็ส่งเสริมให้เราดีขึ้นในทุกๆด้าน
Now comes to the seventh set, being surrounded by decent people. May your life is filled with nice people who are good at heart and seen in the stars and cleansing us with the brightness and uplift our lives.
เอาละครับมาถึงองค์สุดท้ายแล้วนะครับ องค์ finale ครับ บนดวงดาวบนท้องฟ้าจะเป็นประกายไปด้วยพลุที่มีความหมายปี 2565 กลางอากาศครับ และจะทำให้พวกเราได้เห็นปีนี้สว่างไสวกันตลอดทั้งปีแบบนี้เลยนะครับ
Now comes to the finale. The last of the firework is the 2565 Thai numeric display, which demonstrates the Buddhist year in Thailand equivalent to the year of 2022. The number is believed to imply good luck and the color represents grand finale in Thai for all the citizens in bright and joyful coming year.
โอ้โห
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้โห
ให้กับการแสดงพลุประกอบดนตรีอันแสนวิจิตรอลังการที่เราตั้งใจมอบให้กับทุกท่าน ชาวพี่น้องจังหวัดพระนครศรีอยุธ